สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำลูกพรุนแช่อิ่มนะคะไปเก็บลูกพรุนกัน ลูกพรุนที่บ้านของเราดกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆจนกิ่งแทบจะหักเลยค่ะเราก็เลยต้องเก็บผลของเขาออกช่วงที่เขาดิบๆเป็นบางส่วนเราก็ไม่อยากทิ้งนะคะเพราะว่าเขามีเยอะมาก ดกจริงๆเราก็เลยจะนำเขามาดัดแปลงทำเป็นลูกพรุนแช่อิ่มนะคะ เราจะนำเขาไปล้างสัก 2-3 น้ำแล้วก็ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำแล้วเราก็จะใช้เกลือชมพูนะคะมาผสมน้ำเปล่านี่แหละผสมน้ำปูนใส่ลงไปใครไม่มีไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะแล้วก็จะนำมาแช่ลูกพรุนหลังจากที่เราแกะเมล็ดออกแล้ว เรานำลูกพรุนเนี่ยมาแกะเมล็ดออกนะคะเพื่อที่เวลาเราแช่อิ่มหรือว่าแช่น้ำเกลือเนี่ย น้ำที่เราแช่นะจะได้ซึมซับเข้าไปในผลเขาดีๆนะคะใครที่ไม่อยากแกะก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปนะคะ กดลูกพรุนน่ะให้จมลงไปในน้ำเกลือนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วก็นำฝามาปิดแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้1คืน เสร็จแล้วเราใช้น้ำตาลทรายขาวนะคะเพื่อนๆเพื่อที่จะทำเป็นน้ำเชื่อมเราจะเคี่ยวให้เหนียวเลยนะคะไม่ต้องเหนียวมากแต่ต้องเหนียวนะคะ นี่คือหน้าตาของลูกพรุนที่แช่ไว้1คืนเขาจะมีความแข็งค่ะเนื้อเขาจะแข็งเราจะล้างน้ำเนี่ย 3-4 น้ำเลยชิมดูนะคะว่าเค็มไหมถ้าเค็มเราก็ล้างต่อถ้าไม่เค็มเราก็นำไปบรรจุไว้ในขวดโหลที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ แล้วเราก็จะนำน้ำเชื่อมที่เราปล่อยไว้ให้เย็นเนี่ยมาใส่ลงไปใน ลูกพรุน ใส่ให้ท่วมเลยนะคะแต่น้ำเชื่อมที่เราใส่ลงไปจะต้องเหนียวเน้นต้องเหนียวจริงๆเพราะว่า เวลาเราใส่น้ำเชื่อมลงไปในลูกพรุนเนี่ยน้ำในลูกพรุนเนี่ยจะออกมาอีกแล้วมันจะทำให้เกิดการเจือจางถ้าเราเชื่อมน้ำเชื่อมไม่เหนียวมันก็จะทำให้รสชาติน่ะไม่หวานอมเปรี้ยวอย่างที่เราต้องการปิดฝาแล้วนำไปเก็บได้เหมือนเดิมนะคะในตู้เย็นนี่คือหน้าตาของลูกพรุนที่เราแช่อิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะสีสวยมากๆเลยเพื่อนๆเราชิมแล้วนะคะรสชาติคือหวานอมเปรี้ยวกรอบอร่อยสมกับที่เรารอคอยเลยค่ะ ส่วนผสมก็ไม่มากนะเพื่อนๆมีแค่เกลือน้ำปูนใสแล้วก็น้ำตาลขวดบรรจุเพื่อนๆลองนำไปดัดแปลงดูนะคะรับรองความอร่อยจริงๆค่ะ